สองหน่วยเลย พาชมสวนทุเรียนจ้ะ มีแต่หน่วยงามๆจ้ะ ต้นนี้ดกดกพี่น้องมึงแน่พุ่นน่ะ พุ่นเพิ่นว่าอีกเดือนหน้าสิได้เก็บ เก็บเกี่ยวผลผลิตจ้าพุ่นน่ะ มีแต่ป้ายจองจ้า คนจองเบิดแล้วมึงแน่
บ่แม่นหอม
จ้า หน่วยมันโลนบ่หมู พาไปเบิ่งทางนั้นจ้า มื้อนี้พาชมสวนทุเรียนจ้า เอามาเบิ่งกันนะหมู มันโลนจ้าหน่วยน้อยๆมันโลน
หอม
หอมหอมหน่วยโลนพี่น้อง มึงแน่พุ่นน่ะหน่วยนี่อู้ต้นนี่มาดกแท้พี่น้องมึงแน่พุ่นน่ะ ห้อยต้นเต้นอยู่สูงสูงพุ่นเบิ่งแน่
มาอยู่คือหอม
มึงแน่หมูต้นนี่ดกดกมึงแน่มันอยู่สูงสูงพุ่นเด้อุ้ม มึงแน่
ไม่ได้กิน
อยู่ข้างล่างบ่ค่อยมี
ไม่ได้กิน
ต้นข้างล่างบ่ค่อยหน่วยข้างล่างบ่ค่อยมีจ้ะมีตั้งแต่อยู่สูงสูงพุ่นจ้ะ
กิน
พาชมบรรยากาศในสวนทุเรียนจ้ะ แดดร่มลมตก นี่ล่ะจ้านะ สวนยางสวนยางเจ้าของนี่ล่ะจ้าแต่ว่าสวนทุเรียนเพิ่นอยู่ข้างสวนยาง ทุเรียนนี่เพิ่นปลอดสารเด้จ้าพี่น้องเพิ่นบ่ได้อันเพิ่นบ่ได้ฉีดหยังเด้ กินนี่หวานแซ่บหวานมันแซ่บอีหลีจ้า นั่น ต้นนี้ก็พุ่นน่ะ มีแต่หน่วยงามๆจ้าพุ่นน่ะ พุ่น ต้นนี้บ่ดกปานใดจ้านี่ต้นนี้ บ่ดกปานใดต้นบางหันน่ะโอ้ยดกอยู่อยู่ไปปลายแหมเป็นก้อนอยู่จ้า นี่พาเบิ่งต้นนี้อีกจ้านี่ ต้นนี้ต้นบ่คันใหญ่ แต่ก็เป็นหน่วยอยู่จ้าเนี่ย นั่น บักทุเรียนเพิ่นเป็นหลายสุดจ้า บางต้นมันก็เป็นหน่วยน้อยๆก็มีจ้านั่น บางต้นมันก็สิเป็นหน่วยนี่มันเป็นหลายสุดแต่เห็นบ่หน่วยนั่นน้อยๆอยู่ พามาเบิ่งต้นนี้จ้าบัดนี้ ต้นนี้แฮ่งหน่วยน้อยคักนี่ หน่วยมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่จ้ามันปะปนกันไปมันเป็นบ่พร้อมกัน นี่หน่วยนี่น้อยๆอยู่นั่น นั่น มันก็สิเป็นก็มีจ้านั่นหน่วยน้อยๆล่ะ หน่วยน้อยๆหน่วยใหญ่ใกล้สิได้ เก็บแล้วก็มีจ้า สิเป็นทุเรียนหลายชุดตัวนี้เนาะ เป็นบ่พร้อมกันจ้า เป็นหลายชุดบ่พร้อมกันนั่น ทั้งเทิงก็หลายเด้อจ้ามีแต่หน่วยน้อยๆ พี่มาเบิ่งต้นพี่จังหน่วยใหญ่คักพี่น้องพี่นะโอนต้นเอ็นเต้นอยู่พี่นะโอ้ยตาสะอ่อนคักเบิ่งแหน่ สะอ่อนบักทุเรียนเพิ่นคักเบิ่งแหน่พี่น้อง พู้นน่ะ ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วจ้าใกล้สิได้กินแล้วจ้า มื้อนี้พาชมบักทุเรียนเนาะจ้าเนาะเอาส่ำนี้ซะก่อนเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า